สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพุธที่ 3 มกราคม 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ กลับมาแล้วนะฮะลาลิก้าสเปนนะครับผมก็คืนนี้เราจะเปิดบ้านพบกับมายอร์ก้า 01.15 เวลาดีนะฮะ ถือว่าโหจบทีก็ประมาณตี 3กว่านิดๆนะครับ ยังดีกว่าไปเตะตี 3ละจบตอนเช้านะครับอ่ะส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ มีต่อเนื่องของประธานเป้นะครับ ต้องบอกว่าเรามี deadline ในใจแล้วใช่ไหมวันที่ 15 นะครับ แต่เขาบอกว่า อีกหนึ่งตัวแปรนะ คือลิเวอร์พูล เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ แต่ มาจากเลอปารีเซียง ผมก็ต้องบอกว่าเลอปารีเซียงเนี่ยออกแนวแบบ ใส่ไข่พิเศษ <laughs> ให้มันดูแบบมีความว้าวในเนื้อข่าวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปฟังเนื้อข่าวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับ แล้วก็มีการออกมาเปิดเผยภายหลังนะครับ ของในรายฮูเลียนอัลวาเรซนะครับ ต้องบอกว่าคนนี้เคยมาคัด ตอนเป็นเยาวชนกับเราด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนตอนนั้นคือเรา ไม่พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเขานะครับ แต่เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือฮูเลียนอัลวาเรสผมอยากมามาก แต่สุดท้ายไม่ได้มาเพราะเราโควต้า non EU เต็ม <laughs> เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ และปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับมายอร์ก้าเวลา 01.15 นะครับ ก่อนอื่น กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ ผมขอทุกวันได้ทุกวันยอดเยี่ยมมากๆแฟนๆชุดขาวนะครับ ปีใหม่กันแล้วช่วยกันนะคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ปีใหม่ก็ต้องเริ่มด้วยสปอนเซอร์นะครับผม @teen99 คอบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับเขาก็เป็นกลุ่มปิดนะครับที่วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะรวมไปถึงมีกิจกรรมมากมายนะครับใน @teen99 นี่แหละนะฮะในกลุ่มนะครับเข้าฟรีมีผมและกูรูของทาง @teen99 ที่มาให้ทัศนะในเรื่องฟุตบอลนะครับส่วนคนที่จะสมัครสมาชิกก็ไปสมัครได้เลยนะครับรับไปเลยเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ฟรีเลือกสโมสรได้นะครับหรือเลือกรับอย่างอื่นก็ได้นะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพทั้งหมดนะครับผมก็ถ้าสมัครสมาชิกรับไปเลยฟรีๆนะครับส่วนนะฮะกิจกรรมประจำเดือนนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดือนที่แล้วเนาะอย่างที่ผมบอกจบไปแล้วนะฮะ PS5 เสื้อแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็หูฟัง True Wireless นะครับ ส่วนกิจกรรมประจำเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทั้งเดือนนะครับผมก็เป็นกิจกรรมล้านต้นปีแจกต่อเนื่องลุ้นฟรี224 รางวัลนะครับแจกอะไรเงิน <laughs> ก็ไปลุ้นกันได้นะครับผมก็สนใจก็ไปที่ LINE แอดนั่นแหละนะครับก็คือ @teen99 นะครับไปสมัครกันได้นะครับแล้วก็ไปถามเรื่องกิจกรรมของเขาได้ใน LINE แอดนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับผมทายผลสกอร์นะครับมีทุกวันมีทุกคู่นะครับวันนี้เปลี่ยนภาพมาแล้วนะฮะเป็นภาพคู่วันนี้ของเรานะครับทายถูกรับไปเลยนะครับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนี่แหละ ที่ผมต้องบอกว่า เขาอันนี้จริงจะเริ่มวันที่12นะครับยังไม่เริ่มนะแต่มาพูดให้แฟนๆทัพชุดขาวแฟนๆนัทกาสตีย่าฟังก่อนนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าไทยเชียร์ไทยลุ้นเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยช้างศึกฟรีรวม 1,064 ตัวนะครับคืออันนี้ไม่ได้แจกเงินนะอันนี้แจกเสื้อนะครับผมส่วนกิจกรรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะเริ่มวันที่12ถึงวันที่25นะครับทำไมเริ่มวันนั้นวันนั้นจะเป็นวันที่ เขามีการเตะเอเชียนคัพนะครับอยู่ในการเตะเอเชียนคัพในทุกๆวันนะครับซึ่งจะมีการประกาศผู้โชคดี 2 ทุ่มทุกวัน นะครับวันละกี่ตัวเดี๋ยวไปดูใน LINE แอดอีกทีนะครับผมอย่าลืมนะฮะ @teen99 ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับกิจกรรมเยอะมากปีใหม่นะฮะก็ต้องขอยอมรับว่า @teen99 เขาจัดกิจกรรมได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมา เริ่มกันที่ประธานเป้ต่อเนื่องนะครับ <laughs> อย่างที่เรารู้นะฮะที่ผมอัปเดตข่าวไปล่าสุดมันก็15 วัน deadline นะครับผมก็เข้าไปคุยกันแล้วนะครับแต่เอาเชื่อจริงเชื่อไหมว่าบางสื่อตอนนี้ ก็ยังบอกนะเฮ้ยไม่ยังไม่ได้คุย ไอ้ที่เป็นข่าวอ่ะคือฝั่งสเปนอ่ะเป็นคนบอกเองว่าเข้าไปคุยแล้วอันที่จริงอ่ะยังไม่ได้คุยนะครับแต่สื่อสเปนก็ย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าอันที่จริงมันคุยไปแล้วเพราะว่ามันไม่ผิดกฎนะครับอันนี้คือแบบมันยังตีกันอยู่แต่ผมนะฮะในใจยังเชื่อลึกๆว่าเราอะเริ่มคุยไปแล้วแหละ นะครับอ่ะมาฟังเนื้อข่าวตรงนี้กันหน่อยนะครับมาจากเลอปารีเซียงนะสื่ออย่างที่ผมบอกสื่อฝั่งฝรั่งเศสจริงแต่ว่ามันแอบจะแบบทำให้ข่าวตรงนี้มันดูแบบโอ้โหมันมีการแย่งชิงมันมีเนื้อหาที่แบบโอ้โหต้องมาฟังกันอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเลอปารีเซียงสำหรับผมนะครับที่ตามข่าวมานะผมว่าน่าจะ tier 2ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยคือตัวเต็งนะฮะและกำลังดำเนินการในการคว้าตัวคิลิยันเอ็มบัปเป้แต่ลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมที่จะคว้าตัวด้วยเช่นกันนะครับทำไมนะฮะเดี๋ยวเขามีเหตุผลด้วยนะครับเขาบอกว่าตามรายงานระบุว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้เปิดการเจรจากับเอ็มบัปเป้ไปแล้วเมื่อวันที่1มกราคม2024นะครับที่ผ่านมาและในขณะนี้อยู่ในการพูดคุยโดยเรอัลมาดริดเนี่ยได้กำหนดให้เอ็มบัปเป้ตอบรับไม่เกินวันที่15และถ้าหากนักเตะนะครับรับข้อเสนอหรือ บอกล่าช้าเกินไปนะฮะตอบรับล่าช้าสโมสรก็จะหันไปไล่ล่ากองหน้ารายอื่นทันทีนะครับถ้าตอบรับก็จบถ้าไม่ตอบรับก็ไม่เอาละนะครับ แต่ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้จริงอ่ะตอนแรกนะครับไม่มีการคาดการณ์กันเลยว่าจะมีเงินมาใช้จ่ายในดีลนี้เลยนะครับถึงจะเป็นการเซ็นฟรีก็ตามเพราะว่าไม่ฟรีจริงอย่างที่เรารู้นะครับมันจะมีค่าเหนื่อยที่มหาศาลรวมกับค่าตัวนะครับเขายกปัจจัยนะครับ2อย่างนะเลอปาริเซียงเนี่ยเป็นแบบเชิงวิเคราะห์ด้วยนะฮะเลอปาริเซียงก็บอกว่ามี2ปัจจัยนะครับที่ถ้าลิเวอร์พูลจะมาเอาตัวเอ็มบัปเป้จริงๆนะครับอย่างแรกเลยครับ1ต้องขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่ามีข่าวกับทางซาอุนะครับซาอุอาจจะมาซื้อดึงในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเขาเอายาวไปถึงตลาดซัมเมอร์นะครับแล้วอาจจะมีค่าตัวที่สูงทะลุ100ล้านปอนด์ นะครับเขาไม่ได้บอกชัดเจนขนาดนั้นนะเขาบอกประมาณนี้แหละเงินก้อนโตทะลุ100ล้านปอนด์ซึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะ และอย่างที่2เขาก็บอกว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอาปัปเป้ไปจริงแล้วมีเงินจากการขายนะฮะโมฮัมเหม็ดซาลาห์จริงแต่ต้องทะลุเพดานค่าเหนื่อยให้เอ็มบัปเป้ นะฮะในทีมตอนนี้ ผมก็ไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนาะแต่ถ้าที่ตามข่าวที่เคยได้ยินมานะครับเขาก็บอกว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยแหละได้เงิน 300,000 หรือเปล่าน่าจะประมาณ 300,000 300,000 นิดๆนี่แหละนะฮะต่อสัปดาห์แต่เอ็มบัปเป้ขั้นต่ำอย่างน้อย 500,000 ปอนด์นะครับ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์มันก็แบบเฉียด600,000 ยูโรนู่นเลยนะครับต่อสัปดาห์นะ ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางลิเวอร์พูลเขาจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนและถ้ามีการขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปจริงอย่างที่เลอปาริเซียงเขารายงานมาเนี่ยอ้างมาเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นไหมในดีลนี้นะครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยเขาก็ต้องบอกว่า เราเป็นคนคุยเป็นคนแรกนะฮะเราไปจีบก่อนเราไปคุยก่อนนะซึ่งต้องมาดูทีท่าของเราเนี่ยแหละว่าเราอ่ะจะได้ไหมนะครับเมื่อเรามี deadline 15 วันนะครับแต่ลิเวอร์พูลเขาไม่มี deadline นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี่ถ้ามาดริดมันออกไปนะในช่วง15วันเนี่ยสมมุติเอ็มบัปเป้ไม่ตอบรับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปคุยก็ได้หรือไปคุยอีกทีในช่วงตลาดซัมเมอร์ก็ได้นะครับลิเวอร์พูลไม่ซีเรียสนะครับอันนี้นะฮะทั้งหมดนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นแค่สื่อเลอปาริเซียงนะที่รายงานนะครับสื่อฝั่งอังกฤษสื่อฝั่งสเปนไม่มี <laughs> ผมเลยบอกไงว่าสื่อเนี่ยนะฮะมันใส่ข่าวเนี่ยให้มันพิเศษนิดนึงอ่ะ ให้มันมีความดูว้าวว่าเอ้ยมันมีเนื้อหาว่าเอ้ยมาดริดไม่ใช่ทีมเองทีมเดียวนะเว้ยที่มันแบเบอร์มาแน่นอนที่จะได้เอ็มบัปเป้มันมีลิเวอร์พูลนะเว้ยที่แบบแอบมองอยู่นะจ๊ะอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยว่าไม่แน่นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ยอาจจะได้ใส่เสื้อแดงหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณ นะฮะก็ อย่างที่บอกนะครับ deadline 15 วันวันนี้วันที่3นะครับแล้ว15 วันเนี่ย เอาจริงๆนะในใจลึกๆผมรู้สึกว่า มันอาจจะเกินกว่านั้นว่ะ15 วันเนี่ยผมคือเท่าที่ตามข่าวเอ็มบัปเป้มา3 ปีแล้วแฟนๆชุดขาวอ่ะผมคิดว่าเราน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันกลับไปกลับมาอยู่ตลอดนะครับใช่ไหมแล้วเนี่ย15 วันให้แค่เนี้ย ไม่รู้มันจะคุยกันลงตัวหรือเปล่าถ้า15 วันแล้วมันเกิดขึ้นจริงนะครับสมมติเอ็มบัปเป้โอเคผมมานะครับผมไม่ไปขยายสัญญาเพิ่มกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้ว โอเคมาเซ็นผมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์อันนี้ก็โอเคนะก็คือได้แน่นอนแต่ถ้าแบบยังยืดเยื้อยังไม่ตอบคำถามวันที่13 14ก็ยังไม่มีข่าวอัปเดตว่าเอ็มบัปเป้จะตอบรับอันนี้ก็ไม่แน่ว่ามันจะเลยผ่านวันที่15ไป นะครับ อย่างที่บอกเดือนนี้นะฮะผมว่า เราต้องมาตามข่าวเอ็มบัปเป้แบบจริงจังอ่ะ นะครับแต่อย่างน้อย15วันนี้แหละที่เราก็ยังต้องแบบเข้มข้นนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันในดีลของเอ็มบัปเป้นะครับท่านประธานจะย้ายมาหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็ไปอัปเดตกันหน่อยนะครับในรายของฮูเลียน อัลวาเรสนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยไม่เอาเอ็มบัปเป้เอาคนนี้ก็ได้ก็อยากได้นะแต่ <laughs> เป็นไปไม่ได้ แมนซิตี้จะปล่อยอ่ะนะฮะแมนซิตี้เขามีโห มีตัวยิงหน้าเป้าที่โคตรเก่งอยู่2คนนะฮาลันแล้วก็ฮูเลียน อัลวาเรสนะครับอ่ะมาจากผู้สื่อข่าวโคเซ่เฟลิกซ์ ดิอาสนะครับบก.จากมาก้าเนี่ยแหละเขาก็ เหมือนประมาณว่าไปขุดข่าวมาอีกรอบนึง เป็นแนวเชิงวิเคราะห์เป็นแนวเชิงที่ พูดเกี่ยวกับ ดีลนี้เมื่อสมัยก่อนที่ผ่านมานะครับ เขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสนใจฮูเลียน อัลวาเรสเป็นอย่างมากนะครับและติดต่อหาเขาด้วยนะฮะระหว่างที่เขายังอยู่ลิเวอร์เพลทเนี่ยโดยการใช้ความสัมพันธ์ที่ดีในอดีตที่เจรจาในดีลของกอนซาโล อิกัวอินนะครับบางคนลืมไปแล้วนะอิกัวอินย้ายมาจากลิเวอร์เพลทนะครับ แต่ในการเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากปัญหาโควต้า non EU นะนักเตะที่อยู่นอก EU นั่นแหละนะครับและฮูเลียน อัลวาเรสเองอ่ะ ก็ไม่อยากรอนะครับไม่อยากรอด้วยเช่นกันก็เลยบอกว่าถ้ามีทีมไหนที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปมาสนใจเขาเขาย้ายเลยทันทีซึ่งทีมนั้นคือ นี่ไงที่ใส่เสื้อเนี่ยแมนซิตี้นะครับก็จบข่าวแมนซิตี้เข้ามาเซ็นฮูเลียน อัลวาเรสได้ไปอยู่กับทีมแล้วก็ตอนนี้โอ้โห ได้แชมป์มากมายกับแมนซิตี้นะครับคือเส้นทางนักเตะถ้าไม่มาบรรจบกับทีมเราอ่ะก็แบบนี้แหละ หมายถึงว่าถ้าเราไม่จริงจัง คือไอ้เรื่อง non EU นี่ผมเข้าใจนะแล้วทางสโมสรของเราก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดยังไงก็คือว่า พยายามเอาให้แบบนักเตะบราซิลทั้งหลายอ่ะสามารถถือพาสปอร์ตฮะถือพาสปอร์ตที่เป็น EU ได้นะครับเพื่อที่จะมีโควต้าว่างขึ้นว่างขึ้น ไม่งั้นอ่ะจูดเบลลิงแฮมจะเข้ามาได้ไงจูดเบลลิงแฮมต้องบอกนะครับได้โควต้า non EU นะบางคนถามว่าเฮ้ยไม่ใช่ โควต้า EU สิเพราะเบลลิงแฮมอ่ะเป็นคนอังกฤษใช่ครับเบลลิงแฮมเป็นคนอังกฤษแต่อังกฤษล่าสุดออกจากสหภาพ EU แล้วหรือที่เรียกว่า Brexit นะครับออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้สถานภาพอ่ะสถานภาพของเบลลิงแฮมอ่ะเป็น non EU ไปไม่ขึ้นตรงกับทวีปไหน ขึ้นตรงกับ ประเทศตัวเองอ่ะแล้วสุดท้ายเราไปเซ็นมามันก็ต้องกินโควต้า non EU นะครับแต่ถ้าถามว่าตอนนี้มีว่างไหมว่างแล้วแต่ว่านักเตะไม่ว่างแล้ว <laughs> นะโควต้าว่างแต่นักเตะไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ ไม่รู้อนาคตจะบรรจบหรือเปล่าแต่คงไม่ปีนี้หรอกหรือว่าคงไม่ซัมเมอร์นี้ก็ตามนะครับและไปปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมายอร์กานะครับเป็นลาลิก้าสเปนนัดที่19นะครับเวลา 01:15 เวลาดีนะครับดูแน่นอนนะครับแต่ไม่ได้ไลฟ์แน่นอนเหมือนกัน <laughs> มาไลฟ์อีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับมาไลฟ์นะไลฟ์สดนะก็ต้องบอกว่าเส้นทางของเรากับลาลิก้าก็ยังสดใสอยู่นะครับตอนนี้เราก็รั้งอันดับหนึ่งแต่คือคะแนนนะแม่งเท่ากันเลยนะกับจีโรนานะครับซึ่งต้องบอกว่าคืนนี้จีโรนาก็มีเกมแข่งด้วยนะครับ เขาจะพบกับแอตเลติโกมาดริด แอตมาดริดเพื่อน ช่วยหน่อย <laughs> ขอไปสะดุด อย่างถ้าอย่างเจ๋งเลยนะนายคว่ำเลยคว่ำจีโรนาเลย แต่ถ้านายทำไม่ได้เสมอแล้วกันเราจะคว่ำมายอร์กาในบ้านเราเอง พูดแบบนี้นะครับขอแอตมาดริดช่วยหน่อยเป็นศัตรูเพื่อนร่วมเมืองกันมาแต่เกมนี้นะต้องขอช่วยสะดุดเล็กๆนะครับอ่ะไปฟังความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับ เริ่มปีใหม่ข่าวดีนะฮะก็มาทันทีนะครับอาดากือแลนะฮะดีไหมข่าวดีนะฮะอาดากือแลกลับมามีชื่อติดเกมแรกในรอบ2เดือนนะครับและยังมีวินิซุสกาบาคาวกลับมามีชื่อติดในเกมนี้ด้วยลุ้นเป็นลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับ แต่นักเตะนะครับที่อาการบาดเจ็บอย่างเช่นเหมือนเดิมกีโบกุกตัวเอแดมิลิเตานะครับผม อาราบากามาวิงก้าเมนดี้พวกนี้ยังต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของนาโชอย่างที่เรารู้นะฮะโดนใบแดง เกมนี้ถูกแบนนะครับ ส่วนฝั่งเรอัลมายอร์กาของโค้ชคาเบียอากิเร่นะฮะ เกมนี้จะไม่สามารถใช้กองหน้าตัวเก่งที่เจ็บไปอย่างมูริชี่ได้นะครับผมไอตัวนี้อันตรายมากนะคือแบบเหมือนจะไม่เก่งนะแต่แม่งเก่งมาเจอทีมเราตลอดเลยอะ <laughs> นะ รวมไปถึงโทนี่เบลเคนแล้วก็มัสกาเรลนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ ส่วนคาเม่คอสตานะครับคาเม่นะเขาเรียกว่าคาเม่คอสตานะครับติดโทษแบนใบเหลืองครบ5ใบนะครับก็ไม่แพ้เรานะนักเตะที่บาดเจ็บและที่ถูกแบนนะครับอ่ะ ส่วน squad list ไปดูกันหน่อยนะครับอันเช่เอาใครมาเล่นกันบ้างในเกมนี้นะก็เยอะมากนะกองกลางเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับผมลูนินเกป้าฟรานกอนซาเลสนะครับกองหลังกาบาคาวกลับมาติดนะฮะลูคัสบัตเกตนั่งสำรองไป <laughs> ฟรานกาเซียนะครับรูดิเกอร์แล้วก็การินโยนะครับกองกลางเบลลิงแฮมโคลส โมดิชบาเบเดชูอาเมนีนะครับที่คาดว่าจะได้ไปเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับ รูดิเกอร์ก่อนนะครับดานี่เซบายอสอาดากือแลมาแล้วนะนิโก้ปาสนะครับดีไม่ดีนะผมว่าอาจจะได้ลงแต่อาจจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงอ่ะอาดากือแลนะกองหน้าวีนีนะฮะวินิซุสโรดิโกบราฮิมดิอาร์แล้วก็โคเซลูนะครับอ่ะ ไปดู line up 11 ตัวจริงกันหน่อยนะครับคือวันนี้ ผมยกของทางโซฟาสกอร์มาเพราะว่าฮูสกอร์แม่งมั่วอีกแล้วนะฮะให้อาราบาติดชื่อตัวจริงนะครับเดี๋ยวผมจะโดนด่านะครับว่าพี่เอา line up มั่วมานะฮะอ่ะมาดู line up ของโซฟาสกอร์นะครับ 4-3-1-2 ฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับลูนินนะครับลูนินเนี่ยมีประเด็นนะเขาบอกว่าเกมนี้ จะพิสูจน์เลยว่าลูนินจะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะอันเช่เลือกละให้ลูนินลงเกมนี้นะ กองหลังนะครับฟรานกาเซียรูดิเกอร์ไม่ใช่รูดิเกอร์ชูอามินีแล้วก็ดานี่กาบาคาวนะครับผมกองกลางรวมถึงกลางรุกนะครับก็มีลูก้าโมดริชโทนี่โคลสบาเบเด้แล้วก็จูเบลิงแฮมนะครับคู่หน้าบราฮิมดิอาสนะเขาให้คู่กับโรดิโก้นะครับอ้าวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะขออภัยแป๊บหนึ่งนะฮะมัน reload นะ อ่ะ ส่วนฝั่ง ทีมเยือนนะครับมาในแผน 5-4-1 ต้องมาแบบนี้อยู่ละเพราะว่าเป็นแผนประจำและเป็นแผนตั้งรับรอสวนนะครับตัวเด็ดๆของเขาเนี่ยจะเป็นแบ็คขวานะ ปราโบมาเฟโอนะครับผมอันนี้คือแบบเติมบุก สุดๆนะครับ แล้วก็กองหลังของเขานาติยานาสตาซิตเนี่ยมาติยานาสตาซิตอันนี้ก็เป็นกองหลังที่ยืนระยะเป็นตัวจริงให้กับทีมมานานแล้วนะครับผู้รักษาประตูนี่คือผีเข้าผีออกเหมือนกันนะคือบางทีแม่งมันเจอทีมเราอะ ทำไมเก่งไม่รู้อ่ะเจอทีมอื่นนี่แม่งอ่อนอ่ะ มันเป็นแบบนี้ไปนะครับผมราชโควิดนะผู้รักษาประตูนะครับส่วนอย่างที่บอกนะ กองหน้าตัวเป้าของเขาอะต้องใช้ลาลินแทนนะเพราะว่า เนี่ยแหละมูริชี่เนี่ย เป็นตัวที่เด็ดที่สุดละนะฮะในกองหน้าของในตัวรุกด้วยนะครับของทางมายอร์ก้าเขาแต่คือมันเจ็บไปเนาะเกมนี้ต้องเป็นลาลินแต่ลาลินก็ ช่วงหลังๆมาเขาก็บอกว่าเล่นดีขึ้นอันตรายขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันเห็นไหมได้เรตติ้ง 6.72 เนี่ยก็คือแบบฟอร์มก็โอเคอยู่นะครับแต่ ประตูการยิงอ่ะไม่เท่านะฮะไม่เท่ามูริชีนะ ก็เป็นแผนที่รับรอสวนชัดเจนนะครับผมตั้งรับแบบนี้ผมคิดว่า รับไปเลยนะ 8-9 คนนะ ที่เหลือรอสวน แบบเป็น tempo บางจังหวะนะครับ อ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเช่หน่อยนะฮะอันเช่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่าเป้าหมายของเราคือการเริ่มต้นปีใหม่ให้ดีนะเรามีข่าวดีจากการฝึกซ้อมคือมีนักเตะหลายคนเนี่ยกลับมาได้แล้วได้แก่วินิซิอุส กาบาคาวอาด้าด้วยและอีกไม่นานคามาวิงก้าก็จะกลับมาเช่นกัน เราจะพยายามแสดงให้เห็น ผลที่ดีถึงเกมนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับและความตั้งใจในการเริ่มต้นปีด้วยดี ผมมีความสุขมากที่ได้ต่อสัญญากับทีมมันง่ายมากและ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ตกลงกันผมมีความสุขที่ได้อยู่กับมาดริดต่ออีก2ปีเราไม่ได้วางแผนที่จะเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กเพิ่มจบข่าวนะฮะใครที่อยากได้กองหลังเพิ่มอันเช่บอกไม่เซ็น นะฮะ เรามี2คนแล้ว มั่นใจมาก ถึงตอนนี้ตัวหลักจะปิดซีซั่นไปแล้วแต่เรายังมีอีก2คนก็อย่างนาโชและรูดิเกอร์และถัดจากนั้นก็มี ฉุกเฉินอย่างกามาวิงกา ไอ้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชูอามินี่แต่อันเช่บอกว่าไอ้ฉุกเฉินน่ะคือกามาวิงก้าว่ะกามาวิงก้ากับกาบาคาวนี่เคยเห็นนะเคยเล่น ไม่กี่เกมอ่ะ เคยเห็นเล่นเซนเตอร์อยู่นะครับแต่คามาวิงก้าไม่จะเอาเล่นจริงเหรอจะให้เล่นทุกตำแหน่งจริงเหรอวะ นะส่วนอาด้านะครับอาด้ากือแลนะครับต้องบอกว่า ถือเป็นนักเตะใหม่ได้เลยนะคือแม่งไม่ได้เล่นแบบให้กับเราเดบิวต์เลยนะฮะถือว่าเหมือนประมาณว่าเราไปซื้อในช่วงตลาดหน้าหนาวมาได้เลยนะครับอาด้ากือแลนะครับอันเช่ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับเพราะถูกถามแน่นอนนะ อันเช่บอกว่าอาด้ากือแลเนี่ยสิ่งสำคัญคือเขาอะสบายดีนะแล้วเขากลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว แล้วก็ค่อยๆกลับมาฟิตคือดีขึ้นเรื่อยๆด้วย เราต้องอดทนกับเขาเพราะเขาอายุเพียงแค่18ปีเองมีเวลาอีกมากมายที่จะได้เล่นที่นี่เขาพร้อมในเกมนี้นะและเกมนี้ผมจะให้นาทีเขาเล่นด้วยนะครับก็มาดูกันนะว่าอันเช่จะให้ สัญญาเหมือนที่อันเช่บอกหรือเปล่าถ้าอันเช่สัญญาว่าจะให้อาดากือแลได้ลงเกมนี้จริง เราทุกคนจะได้เห็นอาดากือแลเดบิวต์นะครับในเกมนี้ มาลุ้นกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นไงสำหรับอาดากือแลนะครับผมก็หวังว่าคืนนี้จะได้เห็นนะจะได้เห็นอาดากือแลลงเกมนี้นะครับอ่ะก่อนจากไปนะครับผมก็ขอฝากสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ @teen99 นะครับคอบอลตัวจริงต้อง @teen99 นะครับเขาก็เป็นกลุ่มปิดนะครับที่วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะรวมไปถึงมีกิจกรรมมากมายด้วยนะครับในกลุ่มเข้าฟรีมีผมและก็กูรูของทาง @teen99 นะครับที่มาให้ทัศนะในเรื่องฟุตบอลนะครับส่วนคนที่อยากสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมก็ไปสมัครเสร็จแล้วก็จะได้รับเลือกนะครับเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ เลือกสโมสรได้นะครับหรือเลือกรับอย่างอื่นก็ได้นะครับที่เป็นของลิขสิทธิ์อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพนะครับส่วนโปรโมชั่นประจำเดือนนี้นะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นแจกล้านต้นปีแจกต่อเนื่องลุ้นฟรี 2024 รางวัลนะครับผมกิจกรรมมีตลอดทั้งเดือนนะครับไป @teen99 นะครับเขาจะแจกแจงให้หมดนะครับว่าจะไปลุ้นล้านยังไงนะครับเพราะว่ามีทั้งหมด 2024 รางวัลนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับผมก็เป็นการทายผลสกอร์มีทุกวันมีทุกคู่นะครับผมก็ไปทายผลกันถ้าทายถูกก็รับเงินรางวัลไปใช้ฟรีๆนะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยยังไม่มานะครับผมแต่มาโปรโมทวันนี้ให้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาโปรโมทอีกทีวันที่ 12 นู่นเลยนะครับก็คือกิจกรรมไทยเชียร์ไทยลุ้นรับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยช้างศึกฟรีรวม 1,064 ตัวนะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 12 ถึง 25 มกราคม 2567 นี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแข่งขันเอเชียนคัพนะฮะซึ่งเขาจะประกาศผลผู้โชคดี 2 ทุ่มทุกวันนะครับทุกอย่างนี้ครบจบที่เดียวที่ @teen99 นะครับปีใหม่ โปรโมชั่นกิจกรรมเยอะมากนะครับไปร่วมสนุกกันได้นะครับที่ @teen99 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับอ่ะท้ายนี้ขอกดไลค์กดแชร์กันอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับผมคนที่ลืมกดไลค์ก็กดไลค์เลยทันทีนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันในไลฟ์หลังเกมกับมายอร์ก้านะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสตีย่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ